To prevent the spread of COVID-19, passengers are required to wear face masks in the BTS SkyTrain system. Thank you. เคยได้ยินประโยคนี้ไหมคะ แล้วคุณก็จะสงสัยว่าทำไมถึงใช้ to ขึ้นต้นประโยคล่ะ จะบอกว่าเป็นประโยควัตถุประสงค์ค่ะ จะเป็นยังไงนั้นมาชมกัน ประโยคเพื่อที่จะมีหลายประโยคมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น so that, in order to, so as to หรือว่าจะใช้ to ก็ได้นะ แต่ว่ามันจะมีประโยคนึงที่เราอาจจะไม่สังเกตเนาะ สามารถเอาวางไว้ข้างหน้าได้เหมือนกันนะคะ อย่างที่เราน่าจะเคยได้ยินกันใน BTS เนาะเขาว่าค่ะ เอาประโยคว่า To prevent the spread of COVID-19 วางไว้ข้างหน้า แล้วเขาก็ passengers are required to wear face mask in the BTS SkyTrain system เห็นไหมคะ จริงๆ แล้วอะถ้าเราอยากจะเน้นวัตถุประสงค์ จุดประสงค์ให้เด่นชัดขึ้นอะเราสามารถเอาประโยคคำว่า to วางไว้ข้างหน้าก็ได้นะคะ แล้วก็เติมคอมมาเข้าไป แล้วก็ตามด้วยประโยคว่าอะไรคือเหตุที่เราอยากจะบอกวัตถุประสงค์อันนั้นนะคะ เพราะนั้นถ้าเราจะบอกว่าเพื่อที่จะปิดดีลในธุรกิจได้มากขึ้น คุณจะต้องพัฒนาความมั่นใจในการพูดภาษาอังกฤษของคุณ To close more deals, you need to develop your confidence in speaking English. เห็นไหมคะ ลองเอาไปใช้กันดูนะคะ To prevent something หรือว่า to do something แล้วก็ตามด้วยประโยคหลัก อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้เสร็จด้วย แล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะ